สวัสดีค่ะ ลูกๆป .สอง ทุกคน วันนี้แม่ครูก็จะพาลูกๆไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดค่ะ แม่ครูก็จะพาลูกๆไปดูคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะคะ ตามไปเลยค่ะ
ส่วนประกอบสำคัญของเครื่องชั่งสปริงได้แก่ จานวางสิ่งของที่จะชั่ง และหน้าปัดเครื่องชั่ง ซึ่งหน้าปัดเครื่องชั่งประกอบด้วย เข็มชี้น้ำหนัก และตัวเลขแสดงน้ำหนัก ก่อนชั่ง จานอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เอียงด้านใดด้านหนึ่ง เข็มชี้น้ำหนักจะชี้ที่ตัวเลขศูนย์ ตัวเลขแสดงน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก สอง กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก สาม กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก สี่ กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก หก กิโลกรัม ตัวเลขแสดงน้ำหนัก เจ็ด กิโลกรัม เครื่องชั่งสปริงนี้ชั่งน้ำหนักได้สูงสุด เจ็ด กิโลกรัม เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนที่จากตัวเลขศูนย์ไปที่ตัวเลขสาม แสดงว่าแตงโมหนัก สาม กิโลกรัม เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนที่จากตัวเลขศูนย์ไปที่ตัวเลขสอง แสดงว่าข้าวสารหนัก สอง กิโลกรัม
ต่อไป ครูจะชั่งแอปเปิลผลนี้กันนะคะ เรามาชั่งกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะชั่ง เราต้องสังเกตว่าเข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ที่ตัวเลขใดก่อนคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องชี้ที่ตัวเลขศูนย์ก่อนเสมอ เราไปเริ่มชั่งกันเลยค่ะ เอ๊ะแอปเปิลผลนี้หนักเท่าไหร่คะ เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนจากตัวเลขศูนย์ไปกี่ช่องคะ เรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนจากตัวเลขศูนย์ไปสองช่อง ดังนั้นแอปเปิลผลนี้หนักสองขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เรามาลองอีกข้อค่ะ เดี๋ยวครูจะชั่งมะม่วงสองผลนี้ นักเรียนลองดูนะคะ ว่ามะม่วงสองผลนี้จะหนักเท่าไหร่ เข็มชี้น้ำหนักชี้ที่ตัวเลขศูนย์หรือยังนะ ใช่แล้วค่ะ ชี้ที่ตัวเลขศูนย์แล้ว เราไปเริ่มชั่งกันเลยค่ะ ว้าว มะม่วงสองผลนี้ทำให้เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนไปกี่ช่อง เรามาดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข็มชี้น้ำหนักเคลื่อนจากตัวเลขศูนย์ไปห้าช่อง ดังนั้นมะม่วงสองผลนี้หนักห้าขีด หรือครึ่งกิโลกรัมนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมครูถึงพูดว่าห้าขีด หรือครึ่งกิโลกรัมล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ เพราะหนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด ครึ่งของสิบขีดเท่ากับห้าขีด ดังนั้นห้าขีดจึงเท่ากับครึ่งกิโลกรัมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามะละกอมีน้ำหนักเท่าไหร่ เอ๊ะ แต่ก่อนที่เราจะชั่งเข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ที่ตัวเลขใดคะ ใช่แล้วค่ะ ต้องชี้ที่ตัวเลขศูนย์ไปชั่งกันเลยค่ะ ว้าว เข็มชี้น้ำหนัก ชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้เลยตัวเลขหนึ่งไป นอกจากนักเรียนจะเห็นที่หน้าปัดด้านหน้าแล้ว ครูยังเห็นหน้าปัดอีกฝั่งหนึ่งด้วยค่ะ ซึ่งทั้งสองฝั่งจะมีเข็มชี้น้ำหนักที่ชี้ตัวเลขเดียวกันค่ะ เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขหนึ่งไปสองช่อง ดังนั้นมะละกอหนักหนึ่งกิโลกรัมสองขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งฟักทองกันต่อเลยนะคะ ว่าฟักทองจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เอ๊ะ แล้วจะหนักกว่าหรือเบากว่ามะละกอกันนะ โอ้โห ตอนนี้เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขสามไป แล้วชี้เลยไปกี่ช่องคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้เลยไปสามช่อง ดังนั้นฟักทองหนักสามกิโลกรัมสามขีดนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกบ้างคะ ปรบมือให้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งฟักขาวกันต่อเลยนะคะ เอ๊ะ แล้วฟักขาวจะมีน้ำหนักเท่าไรกันนะ ไปชั่งกันเลยค่ะ สังเกตนะคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้เลยตัวเลขใดไปคะ ใช่แล้วค่ะ ชี้เลยตัวเลขสามไป แล้วชี้เลยไปกี่ช่องคะ เก่งมากค่ะ ชี้เลยไปห้าช่อง ดังนั้น ฟักขาวหนักสามกิโลกรัมห้าขีด หรือเรียกอีกอย่างว่าสามกิโลกรัมครึ่งนั่นเองค่ะ นักเรียนคนใดตอบถูกทั้งหมดเลย ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่าบนเครื่องชั่งสปริงมีอะไรชั่งอยู่ ใช่แล้วค่ะ มีปูชั่งอยู่นั่นเอง แล้วปูหนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ปูหนักหนึ่งกิโลกรัมสองขีดนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะสำหรับนักเรียนที่ตอบถูกนะคะ ไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ติ๊ง ชั่งอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการชั่งส้ม แล้วส้มมีน้ำหนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ ส้มหนักสองกิโลกรัมเจ็ดขีด ใครตอบถูกบ้างคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ถ้าตอบถูกกันอย่างนี้แล้ว ไปดูอีกภาพหนึ่งกันเลยค่ะ ติ๊ง เป็นการชั่งอะไรอยู่คะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการชั่งมะม่วง แล้วมะม่วงมีน้ำหนักเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ มีน้ำหนักสามกิโลกรัมห้าขีดนั่นเอง หรือเรียกอีกอย่างว่าอะไรคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เรียกอีกอย่างว่าสามกิโลกรัมครึ่งนั่นเอง ใครตอบถูกทั้งหมดเก่งมากๆเลยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อดูคลิปวิดีโอแล้ว นักเรียนคงจะพอเข้าใจนะคะ การชั่งน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นขีดค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วแม่ครูก็มีแบบฝึกหัดให้ทำเหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมดสามหน้านะคะ